สวัสดีค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เราเพิ่งจะพบกันครั้งแรกนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้พบกับคุณครูศิริลักษณ์นามนวลนะคะ ชั่วโมงนี้เราจะทำอะไรกันเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ก่อนที่จะเรียนวิชาภาษาอังกฤษ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนทบทวนในเรื่องของตัวอักษรภาษาอังกฤษในเรื่องของตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ยังจำกันได้ไหมเอ่ย เอาละ คุณครูก็จะให้นักเรียนคัดตามแบบนะคะ คัดตามแบบ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ต้องใส่สีสันแบบคุณครูนะคะ เขียนด้วยปากกาน้ำเงินหรือปากกาดำก็ได้นะคะ หรือ ดินสอก็ได้เผื่อว่านักเรียนจะได้ลบนะคะ สำหรับวันนี้ นิดเดียวเองพบกันนิดเดียวเองนะคะ เป็นการทบทวนก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ